นี่ครับมาพบกับป่าชาวบ้านนะครับ นี่ฮะกำลังผสมดิน อันนี้เตรียมเตรียมปลูกอะไรครับ
ต้นพะยอม
ต้นพะยอมนะครับเนาะไหนไหนเม็ดเม็ด ในมันเป็นแบบไหนครับ
ไม่ใช่ในแล้ว ตอนนี้เป็นต้นออกมาแล้วนะ
เป็นต้นแล้วโอ้
เพราะอะไร
นี่นะครับ เป็นการแยกต้นพะยอมนะครับ เป็นการชำลงในในกระสอบไอ้เขาเรียกอะไรนะ ถุงดำ นะครับ นี่ครับดูวิธีการทำเลยนะครับ จาก คุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงสายนั่นเอง นะฮะ นี่นะครับ ไอ้ดินดินนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วคือมีส่วนผสม
ดินเกษตรมีดินเกษตรมี
อ่า
หน้าดินแล้วก็
เป็นดิน หน้าดิน
ปุ๋ยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
อืม สามอย่าง
สามอย่างใช่ไหมครับ ก็จะเอาน้องเขาออกมาจากกระบะเพาะได้เลยนะครับเนาะ นี่คือต้นพะยอมนะครับนี่ขอขอดูลักษณะต้นเขาหน่อยฮะ ชัดๆ เนี่ยก็เจาะรูตรงกลางกันนะครับ นี่ฮะต้นพะยอม อ่ะถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยหนึ่งหนึ่งถุงนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ดูในกระถางเขานะฮะ หรือกระบะเพาะนะครับ นี่ครับต้นพะยอม นี่ฮะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าต้นนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ พี่
ห้าบาทสิบบาทครับ
ห้าบาทสิบบาทอ่าเมื่อใส่ถุงบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนี่เป็นราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทยี่สิบบาท
นะครับ สิบบาทยี่สิบบาทนะ
แล้วแต่ให้มันติดก่อน
ครับ
ต่อกว่านี้ไปยี่สิบบาท
นี่ครับผมบอกแล้วฮะคุณลุงแกใจดีมากครับ อย่างที่ผม เอ่ยไปคลิปกันก่อนนั้นนะครับก็นี่ฮะมาเจอตัวเป็นๆของคุณลุงแล้วนะครับ นี่นะครับ คุณลุงสายนะครับ ตามเพจนะครับก็สวนอิ่มสุข เกษตรทฤษฎีใหม่เลยนะครับ เพจ Facebook เลยนะครับ ติดตามได้เลยนะฮะช่องนี้ฮะ คุณลุงใจดีมากเลยฮะ เปิดสวนให้ชมตลอดครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจ พิษโควิดด้วยนะฮะก็เว้นระยะห่างกันสักพักนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วฮะถุงที่สี่นะฮะ ก็จะเพาะไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะใช้ใช้ใช้นิ้วชี้ก็จกลงไปเลยฮะ แล้วก็ ใช้อ่าพัน เขาเรียกพันอะไรนะพี่ พยอมโอ้โหต้นพยอมนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ มาตามดูต่อ อี พี หน้าเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ